Facebook เข้าใช้งานไม่ได้ เด้งออกจากระบบ แล้วเราไม่สามารถกรอกเข้าบัญชี Facebook ได้ เพราะเราลืม username และ password มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นท่านผู้ชมจะต้องไปดูบัญชีเมนหลักก่อนเลยครับ ให้เราไปที่การตั้งค่า ให้เลื่อนหาคำว่าบัญชีครับในหน้านี้นะครับ ไปที่บัญชีนี่ บัญชีและซิงค์ครับ กดเข้าไป หลังจากนี้ให้เลื่อนหาครับ บัญชี Google นี่ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูตรงเนี้ยที่ตำแหน่งที่นิ้วคุณหนึ่งบังไว้เนี่ยพอดีคุณหนึ่งไม่สามารถมองให้เห็นได้เพราะว่าเดี๋ยว TikTok เขาจะแบนคุณหนึ่งนะครับ ให้ดูแล้วก็จดไว้เลยครับว่าไอ้เจ้าตัวเมลตัวเนี้ยท่านผู้ชมจำได้ไหมนะครับจดไว้ก่อนเลยครับ พอจดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมกดหน้านี้ออกไปครับ แล้วให้ท่านผู้ชมไปที่บัญชี Google แหล่งรวมแบบนี้ครับ จุดประสงค์เราจะกดเข้าไปที่เจ้าตัวแอป Gmail ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้ไปโหลดแอป Gmail มานะครับ แล้วกดเข้าไปที่แอป Gmail แล้วให้มาดูครับว่าไอ้โปรไฟล์ตัวเนี้ยให้ท่านผู้ชมแตะเข้าไป แตะเข้าไปเลยครับ แล้วไปดูตำแหน่งเมลด้านบนครับ ว่าตรงกับที่เราไปจดมาหรือเปล่านะ ตรงที่นิ้วคุณหนึ่งบังเนี่ยท่านผู้ชม คุณหนึ่งไม่สามารถเห็นได้จริงๆ เดี๋ยวโดนแบนนะครับท่านผู้ชมดูที่ว่าตรงไหมถ้าตรงแล้วนะ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมมากดตรงนี้นี่นิ้วโป้งคุณหนึ่งนะ <laughs> จัดการบัญชี Google ท่านผู้ชมกดเข้าไปเลยครับ จัดการบัญชี Google คุณหนึ่งแตะไปแล้วนะ มันจะหมุนวนแบบนี้แป๊บหนึ่งในระหว่างนี้เราก็รอครับ ให้ท่านผู้ชมมาเลื่อนแถบตัวเนี้ยเลื่อนไปที่ความปลอดภัย ในหน้านี้ปุ๊บนะท่านผู้ชมเลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ จะไปเจอหัวข้อที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน แตะเข้าไปครับ ในหน้านี้มันจะเก็บไว้หมดเลยนะครับ รหัสผ่านไม่ว่าจะแอปไหนก็ตามท่านผู้ชม ในที่นี้เรามีปัญหาเรื่อง Facebook ใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ Facebook พอกดเข้ามาเสร็จเขาจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือเครื่องนี้ท่านผู้ชมก็ป้อนรหัสล็อกหน้าจอมือถือเครื่องนี้ลงไปครับป้อนรหัสล็อกหน้าจอเสร็จกดยืนยัน มันจะไปเปิดที่หน้า Facebook ของเรานะครับทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่า username เราอะไรเห็นไหมจดไว้เลยครับ แล้วก็ password มันจะเป็นจุดๆใช่ไหมให้ท่านผู้ชมมากดที่รูปดวงตา จุดตัวนี้มันจะโชว์ให้เห็นเลยครับ password นี่คือ username และ password เอาตัวนี้ไปกรอกใส่แล้วเข้า Facebook ได้ตามปกติเลยครับ มาถึงตรงนี้แล้วมีบางท่านเนี่ยเข้าไปในหน้านั้นแล้วปรากฏว่าเอาไปใส่แล้วมันบอกว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้อง หรือว่ารหัสของคุณเนี่ยเป็นรหัสเก่าแล้วนะครับ ดังนั้นคุณถึงมีวิธีและขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าใครมีปัญหานะก็ปรากฏว่ามันจดจำรหัสเก่าอยู่ คือมันไม่อัปเดตรหัสผ่านใหม่ให้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในขั้นตอนนี้ใครมีปัญหานะครับ บอกว่าพิมพ์มาเลยนะครับว่ามันจำรหัสเก่าอยู่ อยากได้รหัสใหม่ พิมพ์คำนี้ลงมาที่คอมเมนต์นี้ให้คุณหนึ่งนะ ถ้ามีคนถามมาเยอะ เดี๋ยวคุณหนึ่งทำวิธีต่อเนื่องให้ครับว่าเราจะแก้ปัญหานี้ต่อไปแบบไหนยังไงนะครับ วิธีทั้งหมดนี้เป็นวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ดังนั้น มาแล้วก็ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เนื่องด้วยคลิปนี้มันหมดเวลาแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปแล้วมันเข้าไม่ได้หรือติดขั้นตอนไหนอะไรเงี้ยท่านผู้ชมพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะทยอยทำคลิปแนะนำเพิ่มเติมให้ในนี้จะเป็นวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับ จัดไปครับ